มาดูเฉลยบาลีไวยากรณ์ครั้งที่สามครั้งที่สามนะครับ อ่า ก็ เห็นไม่ได้ทำให้สุสับกันด้วย เป็นไปได้ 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 ไม่รู้ว่าอ่า เกิดอะไรขึ้นมา ทำให้ได้สามให้สุสับจนได้ อ่า มาดูพยัญชนะตัวไหนจะเป็นโคสะและอโคสะ นี้ก็ ได้ ได้เรียนไปแล้วไปแล้วฉะนั้นเราก็ต้องจำไม่ได้ว่า อ่าที่เป็นโคสะคือมีเสียงก้องก็คือสามตัวสุดท้ายที่เป็นอโคสะคือเสียงไม่ก้องก็คือ สองตัวแรกจากนั้นเราตอบตัว ที่สามที่สี่ก่อนเขาบอกว่าอันไหนเป็นโคสะก่อนก็คือพยัญชนะ ที่สาม ที่สี่ที่ห้าในวรรคทั้งห้าก็คือคหงะชัชยะทัคนะธนะแล้วก็พมะแล้วก็พนะอวรรคอีก สี่ตัวหกตัวคือยะระละวะ หาละ ไม่มีอังเท่านั้นเองไม่มีอังก็เป็นเป็นอะไร เป็นโคสะ ส่วนที่เป็นอโคสะคือมีเสียงไม่ก้องก็คือสองตัวแรกจากนั้นก็ไล่มาสองตัวแรกก็จะมีอยู่ห้าวรรคก็มีอยู่สิบตัวคือกะขะกะชะปะทะปะทะปะพะและ พยัญชนะวรรคอีกหนึ่งตัวคือสัตว์อันนี้เป็นอโคสะ แล้วก็เพิ่มมาขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งก็คือจิวหามัชชังท่ามกลางลิ้นท่ามกลางลิ้นก็คืออยู่ตรง ตรงไหน โดยมากมันอยู่เป็นฐาน ถ้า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 มันตรงข้ามกับฐานมันอยู่ฐานไหน ฐานที่สองใช่ไหมตรง ทาตารูปเพดานฉะนั้นตรงตารูปเพดานฉะนั้นชิวหามัชชังท่ามกลางลิ้นถ้าจะตรงกันก็คือก็ตรงกับที่ฐานที่สองคือตารุชะ ฉะนั้น ตารุชะมันมีตัวอะไรบ้างก็คือจักฉัตชยะแล้วก็ยะทุกยะก็อยู่ในฐานนี้ฉะนั้นต้องตอบมาว่ามีอะไรบ้าง อ่าอ่าลืมนิหิตนิหิตลืมบอกนิหิตก็ อ่าจัดเป็นโคสะและโคสะ คือพ้นจากโคสะและโคสะ ส่วนที่ท่ามกลางลิ้นอ่าเป็นกรของหลักอะไรอะไรบ้างเมื่อกี้บอกคืออะไรตรงเพดานคืออีอีจะชะชยะแล้วก็ยะ รวมแล้วกี่ตัว แปดแปดตัวสระสองตัวอีอี แล้วก็จะชะชยะแล้วก็ยะของอวะ อ่าแล้ว เมื่อมันเกิดในฐานนี้มันเรียกว่าอะไร ตารุชาเพราะมีหลายตัวเป็นตารุชาตารุชา ใช้ตอบอย่างนี้บ้าง ตอบไหม เอ้ารู้คำตอบได้ไง
ตามลูกฉาก
มีใครไปเดินบอกก็บอก
อาจารย์บอกสอนแล้วรอบหนึ่ง
ผมตอบว่าชาลูกชายอาจารย์
เนอะ
ไม่ตอบ
อ่าพระนวยเออพระไพรัตมาด้วยเหรอ ต่อมา อาคมมีในสนธิไหนบ้าง คณะอาคมมีในทุกสนธิเลยก็คือตราสนธิก็มี พยัญชนะสนธิก็มี
นี่เป็นสิ่งที่
นิหิตสนธิก็มี
มี
ฉะนั้น ในตราสนธิก็ลงอะและโออาคมมีสองตัวในพระสนธิอ่าตอนแรกก็มีแปดก่อนก็คือยะวะมะธนะตะละละแล้วก็ ลงหาอาคมได้อีกตัวหนึ่งคือในสนธิว่าลงหาอาคมได้อีกหนึ่งตัว ส่วนในอาคมก็มีอ่าในในนี้อาคมก็มีแค่ตัวนี้คือนี่อาคม อันนี้ก็ถามก็แค่นี้ตอบแค่นี้แล้วถามว่าเอตัมมังคละเอตัมมังคลมุตตมังเป็นสนธิอะไร จากตัวนี้ก็เป็น เป็นสองสนธิมันเป็นสองสนธิ เป็นสองสนธิก็คืออาเทนิหิสนธิและอาเทนิหิสนธิแต่ว่ามันตอบเหมือนกันก็เลยตอบแค่เดียวคืออาเทนิหิสนธิ
นี่นี่ครับผม
เราต้องตัดออกมาก่อนตัดต่อตัดออกมาคืออะไรเอตังมังคลังกับ อุตตมังแล้วค่อยบอกอ่าไปทีละช่วงคือระหว่างเอตังและมังคลังหลังได้ไปว่านี่คืออยู่หน้ายนะอยู่หลัง ก็อาที่เป็นไปละที่สุดวัก ก็ตอบเป็นเอตัมมังคลังหรือใครบอกอาทิเป็นไปละที่สุดวักในที่นี้อาทิเป็นมัด ก็ตอบเป็นเอตัมมังคลังก็ได้ ระหว่างเอตัมมังคลังกับอุตตมัง ก็เหมือนเดิมแต่นี้นี่อยู่หน้าแต่ตระอยู่หลัง อ่ะแล้วก็บอกว่านี่อยู่หน้าตระอยู่หลังแต่ก็อาทินีเป็นมะได้เป็นทะได้ในที่นี้อาทิเป็น มะก็ตอบเป็นเอตัมมังคลมุตตมัง ตอนนี้ก็น่าจะได้ น่าจะได้ ถ้าเราเรียนมาพอประมาณแล้ว อ่าเราจะแสดงวิธีการตัดต่อได้ นะ แล้วก็จงตอบคำถามต่อไปนี้ ตอบที่อะไรเรียกว่าสังขยา ตอบอะไรเรียกว่าสังขยา ตอบที่เป็นเครื่องกำหนดนับนามนาม ให้รู้ว่ามีจำนวนมากน้อยเท่าไหร่เราเรียกว่าสังขยาสังขยามีกี่อย่าง มีสองอย่างมีอะไรบ้าง ปกติสังขยาและปุรณะสังขยาใช้ต่างกันอย่างไร ปกติใช้ นับเป็นปกติเช่นหนึ่งสองสามส่วนปุรณะสังขยาใช้นับเป็นชั้นๆหรือเป็นที่ที่คือเป็นลำดับอะไรคือที่หนึ่งที่สองที่สาม ตั้งแต่ทวิจนถึงอักขระศาสตร์เป็นวจนะและลิงอะไร
เอมี
เป็นวจนะอะไรก่อน เป็นโภจนะเป็นได้กี่ลิง เป็นได้สามลิงรุตมนามเป็นเป็นกี่อย่างกี่อย่าง สามอะไรบ้าง นี่ตอบอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ย อ้าวนี้ต้องขอกินเพิ่มแล้ว ผมไม่ใช่อย่างนั้นเลย อ่ามันแบ่งเป็นสามอย่างคือปฐมบุรุษ มัธยมบุรุษและอุตตมบุรุษ ใช่ไหมถ้าไม่ตอบอย่างนี้ก็ถือว่าผิด อ่าใช้ศัพท์อะไรประจำนั้นก็ในปฐมบุรุษก็ใช้ตา ในปฐมบุรุษก็ใช้ตานี่ ในปฐมบุรุษก็ใช้ตาในมัธยมบุรุษก็ใช้ตุมเหในอุตตมบุรุษก็ใช้อัมหะ อ่า จากนั้นไม่ถูกอันนี้มันคือไม่ถูกถ้าตอบแบบนั้นคือไม่ถูกมันเป็นสามก่อนแล้วก็ใช้อะไรในในบุรุษนั้น ส่วนที่ถามว่า ตวังกับกตโรเป็นสรรพนามชนิดไหนตวังก็เป็น
ว่า
บริษัทสรรพนามส่วนกตโรเป็น วิสุณสรรพนาม นี่ประมาณนี้ ฉะนั้นข้อนี้ก็ไม่น่าจะยากใช่ไหมออกเริ่มนามมาเดี๋ยวว่าสบายมากเลย
หลอมหลอมยาก
หมูหมู หมูหมูเลย เออท่องเล่มนามมาตลอดทั้งชีวิตแล้ว ไม่ออกไม่ออกปุริโสล่ะแจกปุริโสมาด้วยวิพัฒน์ตั้งเจ็ดมาดูเดี๋ยวจะตอบให้ดู
ตายหมด
แจกปุริก็ได้เศรษฐีก็ได้ไม่ถามสักทีนึง
ขออย่างที่เป็น
ท่องอยู่นั่นน่ะท่องแล้วท่องเล่าท่องเดินท่องน่ะไม่ออกมาให้ทำปัญหาสักทีนึงด้วยท่องทำไม ไอ้บริษัทไม่เคยออกเลยนะเออต้องแจกด้วยบริษัทมาดูทีเนี่ย เออถามไม่เคยออกเลยแล้วท่องมาทำไมเนี่ยไม่ออกมาให้เราทำปัญหา ต่อมาธาตุคืออะไรธาตุคืออะไร ธาตุคือกริยาศัพท์ที่เป็นมูลค่าอ่ะ ฉะนั้นท่านรวบรวมจะไม่เป็นกี่หมวด ฉะนั้นธาตุถ้าบอกมีกี่ชนิดธาตุมีสองชนิดคือสกรรมกับอากรรมแต่ถ้าบอกว่าเป็นหมวดมีกี่หมวดก็คือมีแปดหมวดมีอะไรบ้าง ภูธาตุรุตธาตุเทวธาตุสุธาตุอีธาตุธาตุตระธาตุและจุลธาตุ เราถามว่าสมุฏฐาเปสุง นี่มัชชิงสุ
ก็ที่
ประกอบด้วยเครื่องปรุงอะไรบ้าง สมุฏฐาเปสุงประกอบด้วยเครื่องปรุงอะไร มันสัตว์และอุบทหน้า อ่าคือสังไม่ใช่สะนะไม่ได้ตอบสะเมื่อกี้สะหรือสัง
อ่า
นกคิดอยู่แล้วก็ว่าเนี่ย
นะ ต้องคิดตอบสะหรือสัง
สาม
อ่าสังสะบทหน้าหรือสะอะไรอ่ะ อ่าสังกับสังบทหน้าและอุบทหน้า แล้วก็หาธาตุในความยืนและตั้งอยู่
แต่เขาบอกเป็น
อะไรนะ
เป็น
ถ้าบอกเป็นสัตว์ แต่เมื่อกี้ที่อื่นก็มีที่กินที่อื่นอีกเยอะแหละไม่ต้องกลัวหรอก อ่า พอแล้วสิคือสังอุบทหน้าหาธาตุในความยืนตั้งอยู่อันนี้ก็ลงนามเป็นปัจจัยของเหตุกับตัวจกแล้วก็ลงสาคม แล้วก็องค์อัจฉตนีองค์อัจฉตนีอันนี้ก็อันที่นี่เป็นมะ แล้วก็ซ้อนตะ ก็ได้รูปเป็นสมุฏฐานไปสูง อย่างนี้ อ่านั่นคือ
สัมภาษณ์ไม่ได้จัง
ธาตุก็คือฐานธาตุไม่เห็นชัดแล้วมันจะมันจะมองหาธาตุไม่ได้ยังไงก็ธาตุเห็นชัดเจนขนาดนี้หาธาตุไม่เจอแล้วหาจากไหน นึกหาธาตุโดยดูจากอะไรโอ้ หาธาตุไม่เจอดูจากศัพท์มันหาธาตุไม่ได้ก็ให้ให้รู้ไป
ชาวเลท่าเกม
อย่างตัวนี้ประมาณจริงสุประมาณแล้วอันนี้หาธาตุไม่เจอยังเพราะว่ามันลงยะปัจจัยแล้วไปยะทิฏฐาตุไปอย่างอื่นแต่ว่าอันเนี้ยหาธาตุไม่เจอก็ให้รู้ไป อันนี้คืออะไรปะบทหน้ามาตรฐานในความประมาทหรือมัวเมา แล้วก็ยะปัจจัย แล้วก็องค์อัจฉตมีพัด อันนี้ก็แปลงยะกับชะเป็นเจ้าชะและองค์นี่เป็นอิงสุก็เลยเป็นประมาทชิงสุ ดังนั้นถ้าใครตอบอย่างนี้ก็ถือว่า ถูกต้องทั้งหมดอ่าถูกต้องทั้งหมดใช่ไหมตำแหน่งสมาตอบอย่างนี้ใช่ไหม พูดตรงพูดมันเป็นดังๆตอบอย่างนี้ใช่ไหม ฮะ เหรอ ถ้าไปตอบมาอย่างนี้แล้วได้สามให้ศูนย์สามนี่ต้องมาดูใหม่แล้วนะเออ
ใช่แต่ก็จะลงเยอะ
เออ
เด็กก็จะได้
อ่า ตอนนี้เนนได้ได้กันแล้วสองลูกพระยังได้ตาปิดๆอยู่เลยยังไม่ได้สามให้ศูนย์สามทีหนึ่งทำยังไงก็ไม่ได้สักทีหนึ่ง <laughs> เอายังไงดีเนี่ย
ห้าเนี่ย ของจริง
อ่า ปัจจัยในกิริยากิจมีอะไรบ้างเห็นไหม ตัวไหนเป็นพวกอวิยศัพท์ตัวไหนลงในวาจกอะไรตัวไหนใช้กลุ่มภาคได้ แล้วสุตโมอัตตาเป็นรูปและวิเคราะห์อะไรจงตั้งวิเคราะห์มาดูด้วย ปัจจัยในยากิจมีกี่ตัว มีกี่ตัว สิบตัวคืออะไร อันตะตะวันตุปาวีอริยกัปพะมานะตะตุนะตะวาตะวานะ แล้วก็ พวกไหนเป็นอับยศัพท์ คือแจกด้วยวิภัตไม่ได้ที่แจกวิภัตไม่ได้ก็มีแค่ตัวนั้นที่ปัจจัยสามตัวนี้เองคือตุนะตะวันตะวานะ คือมันแปลงตัวเองเป็นยะและแปลงยะกับที่สุธาตุเป็นอย่างอื่นได้ แต่ว่าไม่สามารถแจกวิภัตได้ไม่เหมือนตัวอื่นสามารถแจกวิภัตให้ไปเหมือนกับตัวที่มันเป็นขยายหรือเป็นเกียร์คุมภาคได้แต่ว่าตัวนั้นที่ปัจจัยสามตัวที่ทำไม่ได้ฉะนั้น ปัจจัย สามตัวคือตุนะตะวันตะวันนะจึงเป็นอับยศัพท์หรือเราเรียกว่าอับยกิริยากิริยาที่ไม่สามารถแจกวิภัตได้ และตัวไหนลงในวาจกอะไรอันตะเป็นวาจกอะไร
ตติตา
อันตะเป็นวาจกอะไร อันตะเป็นวาจกอะไรกตุและ เจตุกตุวาจกตะวันตุ
การการ
กตุวาจกอันตะตะวันตุปัจจัยเป็นได้กี่วาจก
สอง
สามหรือสอง อ่าสามคืออะไรบ้าง ฮะ อ่า ทำไมเราไม่ทำไมไม่เห็นมีใครตอบไปทีละตัวเลยอันนี้ตภะเป็นกรรมเพราะว่าเหตุกรรมตภะเป็นกรรมเพราะว่าเหตุกรรมมนะเป็นวัจก เห็นตอบนี้กันเลยนะ ไม่ขี้เกียจเขียน รู้ด้วยว่ามันตอบอย่างนี้ อ่าจากนั้นก็ตอบรวมๆไป ก็คือ อันตะตะมันตุตาวีอ่าเป็นได้สองวาจกคือกัตตุวาจกและเหตุกัตตุวาจก ส่วน อนิยตภะเป็นได้สามวาจกคือกัมมวาจกภาววาจกและเหตุกัมมวาจกส่วนที่เหลือคือมานะ ตะตุนะตวะตวนะห้าตัวนี้เป็นได้ทุกวาจก คือลงในวาจกทั้งหมดได้ ตัวไหนที่ใช้กลุ่มภาคได้ก็มีสามตัวคือ ตา นี่กับอนิยตภะสามตัวนี้ใช้กลุ่มภาคได้ ก็ต้นอันเขาฝึกได้โดยยากอันนี้ก็เป็นในรูปเป็นอะไรสัตนะ จากนั้นถ้าลงถ้าลงถ้าลงขาปัจจัยหรือว่าเป็นขาปัจจัยก็เป็นกรรมรูปกรรมสัตนะ
แต่นี่เขาไม่ได้ทำปัจจัยแต่เขากินได้ด้วยหรอ
อ่า ฮะ
เขากินเขาไม่ได้ทำปัจจัยนะ
แล้วยังไงล่ะ
เขากินปัจจัยผมอ่ะ
ฮะ
ปัจจัย
ก็ผมเฉลยมีปัจจัยด้วยไง ผมเฉลยมีขาปัจจัยด้วยไง อืม อ่ากิน
ไปเรียนอย่างนั้น
กินด้วยความหมั่นไส้อะ ไม่มีเหตุไม่มีเหตุผลไม่มีเหตุผล
ที่มาบ้านเลย
เออกินซื้อผ้าเลยกินเลย จากนั้นตัวนี้คืออาอาอาจจะไม่ต้องลงขาปัจจัยก็ได้ แต่ว่าผมเฉลยไม่ขาปัจจัยต้องกิน
ไม่กินกินอะไร
ฉะนั้น เป็นกรรมรูปกรรมสนะฉะนั้นตั้งรูปวิเคราะห์ทุในรูปวิเคราะห์เราก็ใช้คำว่าทุกเขนะแทนไปก่อนทุกเขนะส่วนกริยากาวธาตุมันนั่นแหละมันลงทำให้เป็นกรรมบรรจุให้ได้จะใช้ติใช้เตหรือใช้ตภะก็แล้วแต่ได้หมดก็คือทุกเขนะธมิยเตติหรือทุกเขนะอ่าธมิยตีติหรือทุกเขนะธมิตโปติก็ได้บทต้นก็เป็นทุตโมเหมือนกัน นี่ก็เป็นกรรมรูปกรรมสันนะ และข้อห้าก็มีเท่านี้ต่อมาข้อที่หก อะไรชื่อว่าตับปุริสมะ นามศัพท์มีอัง ทุติยพันเป็นต้นในสุดท่านย่อเข้าในบทเบื้องปลายชื่อว่าตับปุริสมา ตับปุริสมากับอภยีพรหมสมามันต่างกันอย่างไร
กินเลย
อ่าตับปุริสมาก็คือเนี่ยอะไร
อ่านนะ
อ่า มีบทหลัง เป็นประธานมีบทหลังเป็นประธานนะ แล้วก็ไม่นิยมลิงและวจนะคือเป็นปุงลิงก็ได้ปุงลิงก็มีอิทธิลิงก็มีนบงสกลิงก็มี ได้ทุกอย่างเป็นเอกวจนะก็ได้พหุวจนะก็ได้แล้วแต่ตัวนามหรืออ่าหรือแต่หรือแต่อัญญบทที่เขายกขึ้นมาว่าเป็นเอกะหรือพหุฉะนั้น ตับปุริสมาเนี่ยบนหลังอ่ะจะเป็นได้ทุกลิงแล้วก็ไม่ได้รวมอ่าวจนะแต่ว่าถ้าเป็นอัปยยีภวสมาเนี่ยอ่า บทหน้า เป็นประธานคือมันเอาออกที่อุปสรรคที่ตัวหน้าใช้เป็นตัวประธาน นี่แล้วบทหลัง อ่าบทอ่าบทหลังก็คือบทสำเร็จน่ะมันก็เป็นนปุงสกลิงเอกวจนะ ฉะนั้นเราจะตอบแบบนี้ก็ได้หรือถ้าไม่ตอบแบบนี้ก็ต้องตอบ ในความหมายของชื่อมันว่า ตับปุริสมาสคืออะไรตับปุริสมาสคืออ่า ย่ออะไร นามศัพท์มีอังวิภัตเป็นต้นคือในบทหน้าจะมีทุกวิภัต ย่อเข้ากับบทหลังที่เป็นประธาน ส่วนอภิสมาคือมีบทหน้า เป็น อุปสรรคปฏิบัติเท่านั้นบทหลังเป็นประธานแล้วก็ย่อเข้าด้วยกันก็สำเร็จเป็นตะบุกสุลิงเอกวจนะ แต่โดยมากข้อนี้ก็ตอบถูกกันนะ หลังดูการตั้งรูปวิเคราะห์การตั้งรูปวิเคราะห์การเข้าไปสู่ ภายในแห่งเรือน อันนี้ไม่ได้ถามว่าให้แปลว่าอะไรลืมลืมบอกไป ว่าจงแปล แล้วตั้งวิเคราะห์ มาด้วย ลืมบอก จะได้รู้ว่าแต่ละคนแปลตัวนี้ว่าไง แปลยังไงจะได้ตั้งวิเคราะห์อย่างนั้นได้แต่ทีนี้คือการเข้าไปสู่ภายในแห่งเรือน อ่าฉะนั้นเราก็รู้เราก็ต้องดึงหรือแยกศัพท์มันออกมาได้ว่ามันมีมีกี่คำระหว่างอันโตเคหะปเวสนะ แล้วก็เอาตัวแรกฉะนั้นถ้าเกิดเราแปลจากข้างหลังไปหาข้างหน้า โดยที่ไม่ โยกไปโยกมาการตั้งวิเคราะห์ก็ต้องตั้งจากข้างหน้ามาหาข้างหลัง เหมือนเดิมก็คือเอาตัวที่หนึ่งกับตัวที่สองมาตั้งวิเคราะห์ให้ได้ก่อนตัวที่หนึ่งกับตัวที่สองมันแปลว่าอะไร คืออันว่าภายในแห่งเรือนอันภายในแห่งเรือนมันเป็นสมาสอะไร มันก็เป็นอัปยยีภาวสมาสอันนี้คืออะไรนิปาตะไหมโดยวิเคราะห์ก็เวลาต้องวิเคราะห์ ไอ้ศัพท์ที่เป็นนิบาตโดยเฉพาะนิบาตบอกที่ก็ต้องวางไว้ข้างหลัง ตัวนามก็วางไว้ข้างหน้าโดยมากจะใช้คำแปลว่าแห่งดังนั้นตัวนี้ก็แปลอะไร เคหัสสะอันโตพอเสร็จแล้วก็คือรูปเดิมก็คือเอานิบาตวางไว้หน้าเอานามวางไว้หลัง แต่บทสำเร็จก็เป็นนปุงสกลิงเอกวจนะด้วยก็เลยเป็นอันโตเคหังนภายในแห่งเรือนชื่อว่าอันโตเคหะ ก็เป็นนิปาตะ อุปกะอัปยีภวสมา เสร็จแล้วเราได้ในสมาธินี้แล้วก็เอามาต่อกับปเวสนังแปลว่าอะไร ทำการเข้าไปสู่ เรือน ที่จริงแล้วถ้าข้างหลังอ่ะมันไม่ใช่เป็นยุปัจจัยเป็นตัวอื่นเนี่ย ตัวข้างหน้ามันประกอบเป็นทุติยาพัฒน์เราก็เรียกว่าเป็นทุติยาตับได้เลย คือประกอบเป็นอันโตเคหังปเวสนังก็เลยเป็นอันโตเคหังปเวสนัง ก็เป็นอะไรทุติยาตับปุริสมาแต่เออมันเข้ากับยุปัจจัยยุปัจจัยคำว่าสู่ด้านหน้ามันชอบแปลหัก คืออ่าจะแต่งเป็นอ่า คือต้องแต่งเป็นฉัฏฐีแล้วแปลว่าสู่หักเองก็คืออันโตเคหัสสะปเวสนังก็เป็นอันโตเคหะปเวสนังฉะนั้น การแปลว่าสู่ก็จริงอยู่แต่รูปวิเคราะห์มันเป็นฉัฏฐีวิภัตเพราะเราต้องหัก ฉะนั้นเมื่อมันเป็นฉัฏฐีวิภัตเวลาบอกชื่อมันก็ต้องเป็นฉัฏฐีตับฉะนั้นตัวนี้แปลว่าสู่ก็จริงแต่ในรูปวิเคราะห์ตั้งเป็นฉัฏฐีเราต้องเรียกเป็นฉัฏฐีตับฉัฏฐีตับปุริสมาฉะนั้นถามว่าเป็นสมาอะไร ก็เป็นสันติตับปุริสมาสมีนิพพานตับปุกะวยิมความสมาสเป็นของหรือเป็นภายในแต่นั่นเอง ส่วนข้อสุดท้ายณปัจจัยในโคตรทิศกับราคาตทิศมีวิชัยต่างกันอย่างไร อันนี้ไม่ได้ถามถึงหน้าทุกตัว ถามแค่สองตัวเท่านั้นณปัจจัยในโคตรทิศมันใช้แทนอะไร ใช้แทนอปัจจศัพท์มันใช้แทนอปัจจศัพท์ หรือโคตศัพท์เช่นโคตมสะอปัจจังโคตโมแล้วก็แห่งโคตมะชื่อ อะไร โคตมะ แล้วณปัจจัยในราคาทิศใช้แทนอะไร ก็คือและใช้แทนราคะศัพท์เป็นต้น ตามชื่อของมัน คือราคะ แต่จริงแล้วในรูปวิเคราะห์แรกเขาจะเอารัตตะมา เป็นตัวอย่าง ก็เลยกสาวเวนะรัตตังวัฏถังกาสวัง ถ้าบุคคลยอมแล้วด้วยรสหวานชื่อว่า กาสาวะถ้าเกิดในรูปวิเคราะห์แรกเขาใช้ ใช้ตัวอื่นเช่นอะไรมักกะเทชาโต มักกะโทเงี้ย การจะเป็นชื่ออาทิตย์มันก็ได้เพราะว่าเอาตัวแรกเป็นชื่ออาทิตย์เพราะในตัวแรกเอา เอารัตตะ ซึ่งเวลาเป็นตัวนามก็คือราคะแหละคือการยอม เป็นชื่อของอาทิตย์ จากนั้นก็อันนี้บางคนก็โดนกินบางคนก็ไม่โดนกินก็แล้วแต่นะครับกรรมการก็อาจจะไม่เมตตาท่าน หรือกรรมการไม่ได้ผมไปดูของพี่พุทธพงศ์แล้วเอ้ย ทำไมได้ ทำให้หนึ่งสามมันเป็นจุดไหนจุดอ๋อ คนผิดเยอะกว่านี้ไม่โดนกินแต่ท่านโดนกิน มันเชื่ออะไรไม่ได้ผมเชื่ออะไรไม่ได้ก็เนี่ย ก็เหมือนวิชาบุรพาย่อไม่ย่อคนอื่นโดนกินอีกคนไม่โดนกินไม่รู้จะว่ายังไงละ ต้องทำใจไม่เป็นไรหรอกไวยากรณ์เอ่อสามให้สองให้ก็ผ่านอยู่แต่ว่ามันมันไม่ได้สามให้ศูนย์ศัพท์นะสิ ที่นี่ผมไม่ต้องไม่ต้องการสามให้ศูนย์ศัพท์นะ หรือต้องการอยู่ เมื่อก่อนที่ตอนที่ติวนะช่วงที่ผมติวอารมณ์น่ะ ต้องแข่งมันต้องได้สามให้ศูนย์ศัพท์สองศัพท์ถ้าได้สามให้หนึ่งศัพท์เนี่ยโอ้เวรกรรม สถิติเสียไปแล้วหนึ่งจุด
ตกใจแค่ได้ตามให้ก็ดีใจ
เสียไปแล้วหนึ่งจุดโอ้สามให้หนึ่งศัพท์โอ้ เมื่อก่อนนี้เวลา เขาแข่งกันเนี่ยเขานับศัพท์แข่งกันไง นับศัพท์แข่งกันว่าเอ้ยยังแพ้อยู่หนึ่งศัพท์ยังแพ้อยู่หนึ่งสองศัพท์เนี่ย ถ้าวันไหนเสียไปสามศัพท์สี่ศัพท์โอ้อันดับล่วงเลยครับ ล่วงไปสุดกูแล้วนั่นน่ะ ไม่เหมือนนี่ได้สองให้เจ็ดศัพท์อันดับยังไม่ไปไหนเลยยังเท่ากันอยู่เหมือนเดิม ก็ไม่ห่างกันมาก จากนั้นเราก็ไม่เป็นไรหรอกเราสองให้ก็ผ่านแล้วอย่าคิดอะไรมากสองให้ก็ผ่านแล้วเออไม่ต้องเอาศูนย์ศัพท์หรอกแต่ศูนย์ศัพท์ได้ก็ดีมันการันตีว่าเรา อ่าเขาหาที่ผิดเราไม่ได้ แต่ให้ เพื่อนหาเนี่ยหาเจอเยอะเลย เพราะเพื่อนชอบหาที่ผิดใหญ่ ทำไมเราผิดเขาไม่ผิด ประมาณนี้แหละ
นี่ไงโดยเฉพาะ
โอเค
ข้างเนี่ย
อ๋อยังมีรูปวิเคราะห์อีกอันหนึ่งรูปวิเคราะห์อันหนึ่งยังไม่ได้วิเคราะห์ พระเจ้าผู้ประกอบแล้วด้วยพระกรุณาเห็นไหมแต่นี้ก็วงนี้กลับมาใจในในไหน ในกรัตยาตัทิก็ต้องวิเคราะห์ว่า กรุณายะ นิโต การุณิโก ฉะนั้นตัวนี้อ่า มันแล้วแต่เราแปลไง เราแปลยังไงก็ ก็ตั้งแบบนั้นอ่า
แค่ข้าวหมูโตหนึ่งมาลาติติได้ไหม
อะไรนะ
คนที่แปลกไป
ตระตระตีติ พระเจ้าใดย่อมแผ่ด้วยกรุณา มันจะแผ่ด้วยกรุณามันมีกรุณาไม่ใช่แผ่แล้วแผ่เมตตาดิ
แต่
กรุณาต้องมีกรุณาด้วยประกอบด้วยกรุณาจะแผ่ด้วยกรุณา ให้ผิด มันฟังยังไงไม่รู้ถ้ามีกรุณาได้จะทำกรุณาได้แต่ แผ่ด้วยกรุณาเนี่ยยังไงอยู่แผ่ด้วยเมตตาพอได้อยู่ ฉะนั้นของท่านให้ผิดแล้วกัน หมั่นไส้ให้ผิดเลยไม่ถูกหรอก โอเคมีอะไรคนสงสัยอีกไหมครับ
การ ในการรู้
นะ
ของ ต้องเป็น ยะไปใช่
อะไรนะ
ไหม ที่มัน
ถ้าเราต้องการไอ้รูปวิเคราะห์นี้ถ้าแปลว่าในแปลว่าด้วยก็เป็นกรุณายะหมด อ่าถ้าเกิดเราใช้ศัพท์ข้างหลังเนี่ย อ่าจะแปลว่าไงย่อมตั้งอยู่ในกรุณา มันต้องเป็นกรุณายะเหมือนเดิมเพราะมันจะอย่างกัญญาสัตมีพัฒน์ก็ต้องเป็นกรุณายะกรุณายัง นั่นแหละจะเป็นกรุณีไม่ได้เลยขาด การุณาสมิงก็ไม่ได้เพราะเนี่ยเป็นอิทธิลิงกรุณาเป็นอิทธิลิง ฉะนั้นต้องแต่งเอ่อต้องประกอบวิภัตให้อยู่ในเหมือนกัญญา ตามวิภัตต่างๆฉะนั้นอันนี้คือเป็นอิทธิลิง แต่ว่าตั้งวิเคราะห์ได้หรือดีแล้ว แต่สนามหลวงเขาไม่กินหรอก
อาจารย์มีมี
อืม
แล้วถ้าผมแบบว่าการทำซึ่งความกรุณาก็ต้องเป็น
มี
การรุณา
อืมกรุณาโสโรติติ
การ
อืม
อาจารย์
ได้ได้ได้ตามให้ไหม
ต่อให้แก้ได้ก็ไม่ได้ทำให้
นะ
ก็ไม่ได้ถูกจับ
อ่าอ่าโอเคไม่ได้ไม่ให้ดูศัพท์มันต้องแก้หรอก
จะจับให้
ถ้าเรากี่กา
ติดอยู่
ลงอีกะได้ไหมอีกะลงอีกะไม่ได้ ตัวเนี้ยลงอีกะไม่ได้เพราะอะไร เพราะมันมีการทีฆะตัวต้นคำเนี่ยอีกะมันไม่สามารถทีฆะต้นคำได้ใช่ไหมผู้มีกรุณาอาจจะทั้งกรุณา อาสาทิติอะไรเงี้ย อ่าได้ไหม มันไม่ได้ลงนิกะ ลงนิกะปัจจัย แต่ไปตั้งวิเคราะห์เหมือนตทัศสัตที่ตัทิได้เออแต่ว่าเป็นนิกะปัจจัยนะแต่ในในตรัตยาทิตทิแต่เราตั้งวิเคราะห์ว่ากรุณาอัตตาอธิติเป็นการุณิโกได้
ได้
กรุณามีอยู่แก่พระเจ้านั้นเห็นนั้นพระเจ้านั้นชื่อว่ามีกรุณาได้นิกะปัจจัยในตรัตยาแต่ตั้งวิเคราะห์เหมือนตทัศสัตทิตทิเพราะว่ารูปวิเคราะห์ของตทัศสัตทิตทิไม่ใช่ว่ามันมีอยู่ในตทัศเท่านั้น ในชาตาทิตทิก็มีใช้ ในอนุมันมีใช้ได้เกือบทุกทิศต่อทิศแหละแต่ว่า มันจะไม่ใช่อิกะในตทัศน์เท่านั้นเองแต่เป็นอิกะในตรัตยะ
เพราะมันช้าจะ
ได้อยู่ อ่าใช่มันต้องทีฆะฉะนั้นทีฆะ ต่อเป็นนิกะแล้วกรุณาอสีติได้ แต่ต่อเป็นอิกะไม่ได้